เลยนะครับพร้อมกับมีถ้วยรางวัลมอบให้ด้วย
ครับก็ ดีครับตื่นเต้นครับ
แล้วก็ส่วนคนที่โหวตเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ลุ้นกับรางวัล
สำหรับ โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ สำคัญในชีวิตกับละครเวทีครับผมก็
lucky draw นั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วก็สำหรับพูดถึงเรื่องของ
ตื่นเต้นมากๆดีใจมากๆครับ
เออจริงๆณเดชน์กดดันไหม
การแต่งรถจักรยานยนต์นะครับในงานนี้ก็ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดสมชื่อนะกับ
กดดันไหมจริงๆก็ กดดัน
Honda เอ
อยู่พอสมควรเพราะว่า
ที
หนึ่งก็คือเอ่อเราได้มีโอกาสเพิ่งได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ
Mega Fest นะครับรวมพล ร้านแต่งมากกว่า ร้อย แบรนด์เลยนะครับระดับชั้นนำ
พี่บอยถกลเกียรตินะครับผมเป็นครั้งแรกนะฮะก็
ของประเทศ แล้วก็มาพร้อมกับส่วนลดพิเศษนะครับที่
แต่ว่าพอได้เจอแล้วก็รู้สึกว่าพี่บอยแบบก็เป็นแบบสบายๆชิลๆครับผมก็แบบน่ารักมากๆครับผม
ต้องบอกว่าลดเยอะมาก ลดมากที่สุดอะเอาอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณชื่นชอบการแต่งรถอยู่แล้วนะครับลองมาไปชมมาได้เดินให้ครบเลย
อ่า คือจริงๆแล้วก็มีทางทาง
กว่า ร้อยแบรนด์นะครับ มาอยู่ในงานของเราครับ
ละครเวทีก็ติดต่อทางผู้จัดการมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เลยแบบว่าเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่เราจะได้
นอกจากนี้ครับยังมีในเรื่องของการแสดงที่บอกกันไปนะครับโชว์ลีลาสเต็ปเทพ จากทีม B-Boy นะครับแล้วก็โชว์
คือจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบดูละครเวทีอยู่แล้วแล้วก็ไปดูหลายๆเรื่องตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ก็เคยมีความฝันว่าแบบเออสักวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบได้ทดลองอยากจะไปอยู่เป็นได้รับประสบการณ์แบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยครับผมจนวันหนึ่งมันมีโอกาสนี้หยิบยื่นเข้ามาเราก็เลยได้คุยกับ
extreme กันแบบสุดขีดเลยนะครับเพิ่มดีกรีความมันไปกับดีเจการนะฮะเมื่อสักครู่โชว์ไปแล้วหนึ่งรอบเดี๋ยวจะกลับมา ในรอบต่อไปนะครับ แล้วก็ยังมี พริตตี้สาวขวัญใจชาว Honda เอ ทีนะครับ เดี๋ยวจะให้ร่วม
กับทางผู้ใหญ่กับทางทางผู้จัดการเราว่าแบบเรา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 อยากทำอะไรเงี้ยก็เลย
โหวตกันด้วยครับก็ในช่วงหัวค่ำวันนี้เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันว่าใคร
เอ่อ บอกผู้ใหญ่ที่ช่องก็เข้าไปประชุมเข้าไปคุยกันว่าแบบเออแบบ
น้องคนไหนจะเป็นพริตตี้สาวขวัญใจชาว Honda เอที กันนะครับผม
เราเราอยากทำโปรเจกต์นี้อะไรครับแบบประมาณนี้แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ช่องก็แบบ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเที่ยงวัน ยันเที่ยงคืนนะทุกคนไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ
คือน่ารักมากๆก็แบบว่าเออก็แบบยินดีที่จะเออที่จะให้เราได้ไปมีประสบการณ์ในในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำมาก่อนอะไรเงี้ยครับผมอืม
ย้ำอีกทีนะครับว่าสำหรับโซน activity นะครับจัดเต็มแบบสุดๆเลยนะฮะกับของรางวัลมากมายจาก Honda แล้วก็partner นะครับเป็นแค่คุณ
เอ่อ
มี
กำลังจะเรียนรู้อยู่ครับกำลังจะเรียนรู้เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการการซ้อมเพลงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสเข้าไปในเรื่องของการซ้อม
ตัวสแตมป์ครบตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ ใช่ครับเอาเป็นว่าพูดแบบนี้เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเรามี
ในส่วนของบทกับกับ
น้องอิงครับรออยู่ด้านล่าง
วิธีการการแสดงอะไรเงี้ยครับอีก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 ครั้งหนึ่งเร็วๆนี้
จะพาทุกคนเนี่ยไปชม บรรยากาศของงานในครั้งนี้กันครับ Honda เอ
ตื่นเต้นไหมเพราะมันบทบาทใหม่เลย
ที Mega Fest และตอนนี้พร้อมแล้ว
เอ
ไปเจอ่กับน้องอิงได้เลยครับ
อ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะฮะก็พยายามที่จะเตรียมร่างกายให้เราพร้อมที่สุดเพราะว่าเราก็ได้ยินมาจากพี่ๆหลายๆคนในวงการว่าแบบ
อ่าขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่อยู่กับณเดชน์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ทิ้งน้องลงไว้ข้างล่างเหมือนเดิม
เนี่ย ละครเวทีมันต้อง
ใจร้ายมาก
ซ้อมหนักนะต้องใช้เวลาสุขภาพต้องดูแลตัวเองดีๆนอนให้พออะไรเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะ
เราก็มีหัวใจนะเราก็อยากใกล้ชิดกับณเดชน์เหมือนกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรอะเมื่อกี้พี่อาร์ตได้บอกนะคะว่ากิจกรรมอะมีหลากหลายมากในงานวันนี้นะคะ
เอ่อ preparation ในในส่วนของร่างกายเรา ตรงนี้ให้ให้มันให้มันพร้อมมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ถ้าเกิดไม่พาเรามาดูก็อาจจะไม่เห็นภาพนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่และได้ยินเสียงนี้อยู่อาจจะงงๆว่าเอ้ยมีกิจกรรมอะไรบ้างเราสามารถทำอะไรได้ของรางวัลมีอะไรได้มีอะไรบ้างนะคะวันนี้เดี๋ยวพามาดูกัน
จริงๆก็มีพี่กบนะพี่กบทรงสิทธิ์นะวันก่อนเจอพี่เต๋า สมชายก็ก็ได้คุยกันฮะครับ
เริ่มตั้งแต่ขั้นแรกเลยอะตามมา ขั้นแรกก็คือการเข้ามาลงทะเบียนในงานนะคะจะลงลงทะเบียนออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะลงทะเบียนที่หน้างานตรงนี้ก็ได้นะคะเมื่อคุณลงทะเบียนแล้วเนี่ยถ้าลงทะเบียนออนไลน์มาจะได้เป็นคูปอง
ที่ร้องบนเวทีอีเวนต์กับ <laughs> ไปร้องในละครเวทีก็ ต่างกันค่อนข้างเยอะหนึ่งคือมันเป็นการร้องด้วยอารมณ์ของตัวละครเป็นเหมือนการเล่าเรื่องมันก็จะมีเรื่องของอารมณ์ที่มัน
เมื่อกี้แอบได้คูปองเหมือนกันนะคะ ได้คูปอง อ่าได้คูปองนะคะก็จะสามารถเอ่อนำมาแลกเป็นอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆได้เลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายซึ่งเดี๋ยวในเวลาอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะช่วงนี้ขออนุญาตพักกิจกรรมสักครู่หนึ่ง
ที่มันจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยครับ ความมันจะมีจุด Impact นะฮะจุดที่เราจะต้องแบบ กระแทกมัน Impact มันอะไรเงี้ยมันก็จะมี มันมันก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ที่ผมเองก็จะต้องไปเรียนรู้เร็วๆนี้เหมือนกัน
รออดใจอีกสักครู่ค่ะรับรองว่ากิจกรรมวันนี้ยาวไปจนเที่ยงคืนแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ ก็ฟิตร่างกายนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็คงจะมีเรื่องของการไปเรียนร้องเพลงเพิ่มนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง น่าจะเป็นเรื่องของ การที่เราจะต้องแบบ พักผ่อนให้พออะไรเงี้ยครับแบ่งเวลาดีๆอะไรเงี้ย
จริงๆก็เคยได้ดูเวอร์ชันตอนมอสนัทไหมครับ
มีได้ดูบ้างครับมีได้ดูบ้างใช่ครับ
อืม
คือคือตอนนี้กำลังอ่านนิยายอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็คิดว่าตอนนี้คืออ่านยังไม่ถึงเพราะนิยายเล่มหนามากๆอะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเราเรายังไม่ได้ไปดีไซน์อะไรเลยตอนนี้เดี๋ยวรอดูบทรอดูอะไรก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปประชุมกับทางทางทีมอีกทีหนึ่งว่าว่าเอ่อมุมมองของของเอ่อทางผู้กำกับจะเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยฮะ
เออ
พอได้ชารีฟมาแล้วหลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะ มิเชลเป็นใครอะไรยังไง
อ๋อ ก็จริงๆแล้วก็บอกไว้เลยบอกไว้ก่อนก็ได้ครับก็ก็ได้ได้รับใบเบิกทางมาให้บอกไปแล้วนะฮะว่าก็เป็นเป็นพี่แก้มกุลกรพันธ์ นะครับครับผม
แม่ตัวแม่สาย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ตัวผมเองก็ดีใจครับได้มาร่วมงานกับเอ่อเจ้าแม่บรอดเวย์ของเมืองไทยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ผมจะได้มามีโอกาสได้ร่วมงานกับ รุ่นพี่ที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เออเอาจริงๆมันทำให้เราเกร็งไหมเพราะว่าแก้มคือ
พลังเสียงของคนเนาะ
ไม่นะครับวันที่เจอกันตอนถ่าย teaser ก็แบบเราก็ผมว่าก็ก็ก็เข้ากันได้ดีนะครับใช่ครับ
อืมเอาจริงพออย่างเงี้ยพอมีข่าวมาปุ๊บหลายคนหลายคนคาดหวังแล้วว่าแล้วไปเปรียบเทียบอะไรกับของพี่มอสเองของอะไรเอง
อืม ที่เท่าได้ยินพี่บอยพูดมาเอ่อด้วยความที่ว่ายุคสมัยในปัจจุบันก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนนะครับผมเรื่องของคนดูเอ่อหลายๆอย่างก็อาจจะมีการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของทางทาง production และที่จะที่คงกำลังประชุมหรือว่ากำลังวางแผนกันอยู่ว่าในทิศทางของการนำเสนอเอ่อฟ้าจรดทรายในเวอร์ชันนี้จะออกมาเป็นยังไงให้เข้ากับในคนในยุคสมัยนี้อ่าก็จะมีก็แน่นอนว่าหนึ่งก็คือก็เอ่อคือถึงเอ่อตัวเนื้อเรื่องหรืออะไรเงี้ยก็คงเป็นในทิศทางเหมือนกับนิยายหรือว่าเรื่องเรื่องที่ทุกคนได้ได้ได้ทราบหรือได้ชมกันมาแต่ว่าเรื่องของวิธีการหรือว่าฉากหรืออะไรเงี้ยก็คงจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยครับ
อืมได้มีโอกาสได้คุยกับทางพี่มอสเองแล้วว่า
ยังไม่ได้มีโอกาสเลยครับ
อืมแต่พี่มอสเชียร์เหมือนกันนะแบบอยากคนบอกว่าอยากดูมาก
ครับ ครับขอบคุณพี่มอสมากๆเลยครับครับฝากตัวด้วยฮะแล้วก็แล้วยินเอ่อคงจะเป็นเกียรติมากๆถ้าทางพี่มอสหรือพี่นัทเองได้ได้มีโอกาสไปดูในเวอร์ชันนี้ เอ่อ ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับแต่ก็มีคนเตือนเหมือนกันว่าระวังจะติดใจนะละครเวทีอะไรเงี้ย เข้าแล้วออกยากวงการนี้ใช่ไหม
อ่ะให้ณเดชน์ฝากแล้วกันให้คนได้ฝากหน่อย
ครับ ได้ครับก็เอ่อจริงๆแล้วก็เอ่ออยากจะฝากนะฮะละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทรายนะครับผมจริงๆเราจะเริ่มเปิดเอ่อจำหน่ายตั๋วนะครับผมล่วงหน้าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งโชว์จริงๆจะเอ่อทำการแสดงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมถ้าใครที่มีโอกาสนะครับผมเอ่อหรือว่าใครที่เอ่อสามารถเคลียร์คิวได้นะครับผมอยากจะให้ทุกท่านได้ไปรับชมนะครับผมการแสดงของเอ่อฟ้าจรดทรายในเวอร์ชั่นเอ่อสองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะครับผมรับรองว่าก็สนุกนะครับผมเอ่อก็น่าจะเป็นอีกละครเวทีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะแบบว่าคิดถึงอยากจะได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อืมอันนี้ถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันหนูนางของเราอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแบบว่าหลายคนแซวว่าเป็นขวัญใจพี่วี เพราะคลิปออกมานั่งวินตลอด
อ๋อขวัญใจพี่วิน คือจริงๆแล้วช่วงเวลาที่ผมจะไปไหนมาไหนครับมันค่อนข้างที่จะรถติดผมก็เลยเลือกที่จะนั่งวินหรือไม่ก็เดินหรือไม่ก็นั่งรถไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ที อะไรพวกนี้ไปแทนเงี้ยครับก็สะดวกกว่าแต่บางทีผู้จัดการเขาก็ไม่ไม่ไม่ค่อยยอมเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เสี่ยงเนาะ
เออเผื่อเป็นอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยเออ
แต่ skill ของเราหลายคนบอกว่าดูแบบ
ครับ
Professional
โยกตามครับเวลาเขาเลี้ยวผมก็โยกตามเขาครับ
เออ
ต้อง balance ให้เป็นครับ
อันจริงเป็นยังไงบ้างพอแบบว่าพอเราไปขึ้นแล้วบอกว่าพี่วินเขาฮือฮา
ผมว่า คือจริงๆมันมันก็เป็นก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรฮะผมก็รู้สึกดีนะครับที่แบบเขาก็แบบเป็นเป็นคนที่แบบเราเดินผ่านบ่อยๆเรารู้จักกันเราอะไรเงี้ย เราก็เป็นเหมือนกำลังใจให้เขาเวลาที่เขาทำงานเหนื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยครับมันมันเราก็มีความสุขที่เขามีความสุขอะไรเงี้ยเวลาเขาเจอเราเราเขาขอถ่ายรูปเราอะไรเงี้ย
เออเอาพอมีคลิปออกมาหลายสาวๆหลายคนบอกว่าอยากสมัครวินบ้าง
อ๋อได้ครับ นี่ครับต้องไปซื้อวินแต่ว่าต้องเป็น Honda Giorno Plus เท่านั้นนะฮะ
ณเดชน์จะพร้อมซ้อนเลยทีเดียว
ครับเดี๋ยวผมขับให้ด้วยครับผมขี่ให้ด้วย
เอออันจริงมีโอกาสนั่งนั่งบ่อยไหมถ้าเกิดว่างๆ
นั่งบ่อยมากนั่งบ่อยมาก โอ้ยเยอะมากครับ ใช่ครับเกือบทุกวันนะครับเป็นตัวเลือกแรกเลยครับ
เป็นตัว
เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นตัวเลือกแรก
คือเราชอบมาก
ทั้งผ่านแอปทั้งโบกเอาทั้งยืนรอก็เอาหมดนะครับ ครับ
เออ
ใช่ครับก็ อย่างที่ทุกคนรู้ขับรถในกรุงเทพนี่ก็ จะไปไหนใกล้ๆก็เป็นชั่วโมงครับผมก็เลือกเอาอะไรที่มันสะดวก ถ้าสมมติว่าไปช้าหรือไปไม่ทันมันก็จะแบบใจมันก็จะร้อนมันก็จะแบบกังวลไปหมดเครียดไปหมดอะไรเงี้ย ฮะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ